ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะขอบคุณสามพัน
ให้มันสมกับการศึกษาที่เสียเงินไปเรียนหน่อยสิ
ไลค์ค่ะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามามีความสุขความเจริญ เฮงๆรวยๆ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ มีโชคมีลาภการงานเจริญก้าวหน้า
ผมอยากให้คุณไปงานนี้กับผมด้วยนะ เพราะธุรกิจของผมเนี่ย
ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะค้าขายดิบขายดีเทน้ำเทท่า
มันก็คือธุรกิจของคุณด้วย
แล้วคุณไม่กลัวผู้หญิงของคุณมาอาละวาดเหรอ
ค่ะ ขอให้มีความสุขทุกท่านเลยนะคะ
ทำไมต้องลดตัวเองไปเปรียบเทียบกับผู้หญิงอย่างนพินทิพาด้วยฮะ
เออแม่ลุกขึ้นนั่งแล้ว <laughs> วันนี้แม่ใส่เสื้อสีฟ้าตรงกับวันศุกร์เลยค่ะ
เขาเป็นคู่แข่งของฉัน
สีฟ้าสวยเลย
แต่ว่าเดิมพันเราต่างกัน
<laughs>
ของฉันเป็นเกียรติยศแห่งความเป็นเมีย
เมื่อย
ส่วนของเขาก็คือคุณ
ไม่เอานะ ไปนะ งานนี้แม่คุณก็ไปด้วยนะ ท่านรับปากผมแล้ว
นั่งเฝ้า นั่งเฝ้า นั่งเฝ้า
ถ้าแม่ฉันไป ฉันก็ไป แต่ขอพาหงฟ้าไปด้วยนะ
อยู่เป็นเพื่อนตากับยายก่อนนะคะ
แคร์มันตลอด มันสำคัญนักหรือยังไงฮะ
พ่อหลับแล้วมั้งเนี่ย
ถ้าหงฟ้าไม่ไป
อุ้ยแม่เปิดแอร์เหรอ
ฉันก็ไม่ไป
ตามไป แต่อย่าไปเกะกะจนงานผมพัง
ก็มันร้อนอ่ะ
ผมเตือนไว้ก่อน
เริ่ม
ลำปางหนาวมากเปิดแอร์ ลำปางหนาวมากเปิดแอร์
รักหนาวมาก
เอ้าปิดแล้ว อะไรเนี่ย
ลำบากหนาวมาก
ทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหม ขอบใจมาก
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นเพื่อนตากับยาย
ครับท่าน
ขอบคุณมากค่ะ
เธอออกมาดูหน้าบ้าน ทางการส่งรถยนต์ไปให้เธอใช้
ทานข้าวกันหรือยังคะ
เพื่อเกิดอันตรายอะไรขึ้น จะได้พาลุงวินหนีได้ แต่มันไม่ใช่รถหรูอะไรนะ เพราะไม่อยากเป็นที่ผิดสังเกต
อืม สวยจังเลย ไปถ้างั้นเราไปกันเถอะ เออ สำลี สงสัยฉันแต่งตัวสวยขนาดนี้วันนี้ยังไงฉันก็คงต้องขับรถเองแล้วล่ะ
ตายายทานอะไรไปจ้า อ๋อ
เพราะว่าคุณชัชวาลบอกว่าจะส่งรถโรงแรมมารับ
ยาย ยายกินผัด
ป่านนี้ไม่ติดต่อมาเลย
ผัดหมี่ญี่ปุ่น
เออ
ยายกินผัดหมี่ญี่ปุ่นออฟ
ให้พี่นพมาขับรถให้ไหมคะคุณหญิง
ออฟจ๋า
หงจะโทรหาให้ค่ะ
ยายกินผัดหมี่ญี่ปุ่น วงเล็บผัดมาม่า
ขับรถครั้งคราว คุณน่าจะไม่ว่าอะไร
<laughs> ส่วนตาก็กินข้าวกับไข่ตุ๋นต้มจืดจ้า
ก็ดีเหมือนกันนะคะคุณหญิง
ออฟกินข้าวกับอะไรอ่ะออฟกินข้าวยัง
ยังไง คนก็เคยใช้กันอยู่
อืม อืม
อ่ะถ้างั้นหงโทรเลย เดี๋ยวฉันกับสำลีจะลงไปรอข้างล่างนะ ได้ค่ะคุณหญิง ฮัลโหล พี่นพเหรอ
จริงเหรอหง พี่จะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ อยากเจอหงด้วย ลุงวินครับ ผมจะต้องไปขับรถให้คุณหญิงชฎา
ขอบคุณนะคะที่มาอยู่เป็นเพื่อนตายาย
คุณหญิงชฎาเป็นใคร เป็นผู้มีพระคุณต่อหงนะครับ ท่านขอให้ผมไปขับรถให้
ขอบคุณค่ะ
ลุงวินอยู่บ้านสักสองชั่วโมงได้ไหมครับ
ให้กำลังใจกันและกันนะคะ
ขอลุงไปด้วยได้ไหม คงไม่มีใครรู้จักลุงหรอก แล้ว ลุงสัญญานะว่าจะไม่ก่อเรื่อง
กินอะไรอ่ะ <laughs>
อ้าว แล้วมิกไปไหนล่ะ ทำไมถึงไม่มาช่วยยกของ
กินต้มข่าจ้าอ๋อ
แล้วนี่อยู่บ้านเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ออฟกินข้าวกับต้มข่าไก่